หากคุณกำลังมองหาที่พึ่งทางใจในยามที่ชีวิตติดขัด หรือต้องการพลังใจในการต่อสู้กับอุปสรรค ชื่อของหลวงพ่อกวยชุตินธโร คือนามที่ศิษย์ทั่วประเทศต่างขนานนามท่านว่า ผู้วิเศษแห่งเมืองสรรคบุรี หลวงพ่อกวยไม่ใช่เพียงพระเกจิผู้เรืองวิทยาคมที่เก่งกาจด้านคาถาอาคมเพียงอย่างเดียว แต่ท่านคือพระผู้เป็นพ่อ ผู้มีเมตตาไม่มีประมาณ ต่อให้ท่านมรณภาพไปนานกว่า 40 ปี แต่ความศักดิ์สิทธิ์และบารมีของท่านกลับยิ่งแผ่ขยายกว้างไกล มีเรื่องเล่าการพลิกชีวิตจากหลังมือเป็นหน้ามือของศิษย์นับหมื่นนับแสนราย ที่ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า ขอได้ไหว้รับ และเห็นผลทันตา บทความนี้จะนำคุณไปรู้จักกับเส้นทางชีวิตตั้งแต่ปฐมวัย การแสวงหาสุดยอดวิชาจากตำราโบราณ ไปจนถึงเคล็ดลับการบูชาที่ทำให้ศิษย์ของท่านไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร เตรียมตัวสละเวลาสักครู่ เพื่อดื่มด่ำกับบารมีของยอดอริยสงฆ์ที่จะเปลี่ยนทัศนคติและพลังใจของคุณไปตลอดกาล กำเนิดและปฐมวัย จากเด็กชายกวยผู้ใฝ่รู้สู่ร่มกาสาวพัส ในแผ่นดินเมืองสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทเมื่อกว่า100 ปีก่อน พื้นที่แถบบ้านแคยังเป็นถิ่นทุรกันดารที่เต็มไปด้วยป่าพงหญ้าคา และพืชพันธุ์นานาชนิด วิถีชีวิตของชาวบ้านผูกพันอยู่กับการเกษตร และการพึ่งพาพุทธคุณอาคม เพื่อป้องกันภัยจากสัตว์ร้าย และโจรผู้ร้ายที่ชุกชุม ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้เองที่หล่อหลอมให้เกิดยอดอริยสงฆ์นามระบือ ชาติตระกูลและนิมิตแห่งความเพียร เด็กชายกวย ปั้นสน ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2445 ท่านเป็นบุตรของโยมบิดาตุ้ย และโยมมารดาต่วน ในครอบครัวเกษตรกรที่มีความขยันหมั่นเพียรเป็นที่ตั้ง ตั้งแต่ยังเล็ก เด็กชายกวยมีลักษณะที่แตกต่างจากเด็กในวัยเดียวกันอย่างเห็นได้ชัด ท่านเป็นเด็กที่มีกิริยามารยาทเรียบร้อย มีความอดทนสูง และที่สำคัญคือความกตัญญูที่ฉายแววมาตั้งแต่ต้น ท่านมักจะช่วยพ่อแม่ทำงานอย่างไม่ย่อท้อ แต่มักจะใช้เวลาว่างส่วนตัวไปกับการขีดเขียนอักขระและวาดรูปลงบนพื้นดิน มีเรื่องเล่าจากคนรุ่นเก่าว่า ในวัยเด็กท่านเคยรอดพ้นจากอันตรายอย่างปาฏิหาริย์หลายครั้ง จนคนในหมู่บ้านเริ่มสังเกตว่าเด็กคนนี้มีบุญวาสนา และมีจิตที่นิ่งเป็นสมาธิมาตั้งแต่กำเนิด ศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อขวดวัดบ้านแค เมื่อถึงวัยเรียน พ่อแม่ได้นำเด็กชายกวยไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อขวดวัดบ้านแค หรือวัดโฆสิตารามในปัจจุบัน ซึ่งในสมัยนั้นเป็นสำนักตักศิลาที่ขึ้นชื่อเรื่องอักขระวิชา หลวงพ่อขวดเป็นพระที่มีตบะแก่กล้า และมีความเชี่ยวชาญในภาษาขอมและภาษาบาลีเป็นเลิศ หลวงพ่อขวดได้พยากรณ์ไว้ว่าเด็กคนนี้จะเป็นกำลังสำคัญของศาสนา ท่านจึงถ่ายทอดวิชาให้อย่างหมดเปลือก วิชาอักษรศาสตร์ เด็กชายกวยเรียนรู้การอ่าน เขียนภาษาไทยและภาษาขอมได้อย่างรวดเร็ว ท่านสามารถเขียนอักขระขอมได้สวยงาม และมีความเที่ยงตรงสูงมาก การหัดลงเลขยันต์ หลวงพ่อขวดเริ่มสอนการวางอักขระและตัวเลขที่เป็นสูตรสำเร็จของวิชาโบราณ ซึ่งพื้นฐานนี้เองที่ทำให้หลวงพ่อกวยในเวลาต่อมา สามารถเรียกสูตรนาม คือการบริกรรมคาถาขณะเขียนยันต์ให้ยันต์มีชีวิตยันต์ได้อย่างเข้มขลังที่สุด ก้าวข้ามผ่านวัยสู่เส้นทางธรรม แม้ในช่วงวัยหนุ่ม ท่านจะมีหน้าตาหมดจดและเป็นที่หมายปองของสาวๆในหมู่บ้าน แต่จิตใจของท่านกลับมุ่งมั่นอยู่ทางธรรมมากกว่าทางโลก ท่านใช้เวลาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และมักจะแวะเวียนไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์ตามวัดต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องยาสมุนไพรและการรักษาโรค จนเมื่ออายุครบเกณฑ์บวชในวันที่ 5 กรกฎาคม พศ 2426 ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ณ พัทธสีมาวัดโบสถ์อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท โดยมีพระสุนทรธรรมบุตร หรือหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระประหลัดมาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระสมุปิ่นเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้รับฉายาทางธรรมว่า ชุตินธโร แปลว่าผู้ทรงไว้ซึ่งความรุ่งเรือง จุดเริ่มต้นของสมณะผู้แสวงหา หลังอุปสมบท หลวงพ่อกวยไม่ได้อยู่นิ่งเฉย ท่านกลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านแค แต่ความกระหายในความรู้ทำให้ท่านเริ่มออกเดินทางจาริกธุดงค์ ท่านมองว่าความรู้เหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้ว ท่านจึงศึกษาทั้งทางคำถาธุระ คือการเรียนคัมภีร์ และวิปัสสนาธุระ คือการฝึกจิต ในช่วงนี้เองที่ท่านเริ่มฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง ด้วยการปฏิบัติกรรมฐานตามป่าช้าและถ้ำต่างๆ เพื่อขจัดความกลัวและสร้างตบะบารมี จนจิตของท่านเริ่มมีอภิญญา สามารถสัมผัสถึงสิ่งลี้ลับและเทวดาที่รักษาป่าได้ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญก่อนที่ท่านจะออกเดินทางไปพบกับตำราวิเศษ และพระอาจารย์ระดับปรมาจารย์ในลำดับถัดไป เส้นทางธุดงค์และการแสวงหาสุดยอดวิชา พลิกตำราเทวดาสู่การเป็นศิษย์เอกปรมาจารย์ หากเปรียบชีวิตของหลวงพ่อกวยเป็นมหากาพย์แห่งการเรียนรู้ ช่วงเวลานี้คือตอนที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นการเปลี่ยนจากพระภิกษุผู้มีความรู้ สู่พระเกจิอาจารย์ผู้มีพลังจิตกล้าแข็ง ท่านละทิ้งความสบายในกุฏิ ออกแบกกลดสะพายบาตรเข้าสู่ป่าลึก เพื่อเผชิญหน้ากับบททดสอบทางจิต และการเสาะหาความรู้ที่หาไม่ได้จากตำราทั่วไป ปาฏิหาริย์แห่งตำรา การเผชิญหน้ากับคัมภีร์เทวดา เหตุการณ์ที่กลายเป็นตำนานเล่าขานไม่รู้จบ คือการที่หลวงพ่อกวยได้พบกับตำราโบราณของพระอาจารย์เท่าในปีพ.ศ. 2477 ณ วัดหนองตาแก้ว จังหวัดสระบุรี เรื่องมีอยู่ว่าท่านได้ร่วมเดินทางจาริกไปกับพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อเดิม คนละรูปกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ในขณะที่พักจำพรรษาอยู่นั้น ทั้งสองได้พบกับโพรงไม้ใหญ่ที่มีแสงรัศมีประหลาด เมื่อสำรวจดูแล้วจึงพบตำราขอมโบราณเล่มหนึ่งซ่อนอยู่ข้างใน ตำราเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือธรรมดา แต่เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมสุดยอดวิชาทางไสยเวทไว้มากมาย ทั้งการเรียกสูตรนาม การลงอักขระเลขยันต์ที่สาบสูญ และวิชามนต์มหากาฬที่มีความรุนแรงและศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง การทดสอบวิชาเพื่อให้ประจักษ์ในความศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองรูปได้ลองเสกผ้าอาบน้ำฝนให้เป็นกระต่าย ปรากฏว่าผ้าผืนนั้นขยับเขยื้อนและมีชีวิต กลายเป็นกระต่ายวิ่งไปมาจริงๆ สัจจะบารมี แต่ว่าในตอนท้ายของตำรามีคำสาปแช่งระบุไว้ว่า ผู้ใดเรียนวิชานี้แล้ว หากไม่ถือเพศพรหมจรรย์จนวันตาย หรือนำวิชาไปใช้ในทางที่ผิด จะต้องประสบกับความพินาศ พระภิกษุที่ไปกับท่านเกิดความเกรงกลัว จึงไม่กล้าคัดลอกไว้ แต่หลวงพ่อกวยผู้มีจิตมุ่งมั่นในสมณเพศอย่างแรงกล้า ได้ตั้งสัตยาธิฐานรับสัจจะนั้น ท่านจึงคัดลอกตำรานั้นทั้งหมด และศึกษาจนแตกฉาน เป็นที่มาของยันครูและอิทธิฤทธิ์อันเหลือเชื่อของท่านในเวลาต่อมา การฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อศรีวัดพระปราง ตักศิลาแห่งสิงห์บุรี หลวงพ่อกวยได้เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อศรีวัดพระปราง จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเป็นยอดเกจิผู้เป็นศิษย์ตรงของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค และหลวงพ่อช้างวัดบ่มโคก ที่นี่ท่านได้เรียนรู้วิชาชั้นสูงหลายประการ วิชาทำแหวนนิ้ว ท่านเรียนการสร้างแหวนพิรศและแหวนนพศูนย์ซึ่งต้องใช้สมาธิจิตที่นิ่งมากในการขมวดปมยัน วิชาเนื้อดิน ท่านเรียนรู้การผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์และการเสกพระเนื้อดินให้มีพุทธคุณด้านเมตตาและแคล้วคลาด ซึ่งหลวงพ่อศรีถึงกับออกปากชมท่ามกลางศิษย์คนอื่นๆว่า กวยเขาทำอะไรก็ขลัง เขาเป็นคนทำจริง คำชมนี้แสดงให้เห็นว่าหลวงพ่อกวยมีสมาธิจิตที่เหนือกว่าคนทั่วไปตั้งแต่ยังเป็นหนุ่ม การเดินทางสู่หนองโพ สืบทอดวิชาจากเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว ความมุ่งมั่นของหลวงพ่อกวยนำท่านไปสู่วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์เพื่อขอเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิม พระเกจิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น แม้การเดินทางจะลำบากแต่ท่านก็ไม่ย่อท้อ วิชามีดหมอและสิงแกะ หลวงพ่อกวยได้เรียนรู้เคล็ดลับการบรรจุพลังงานลงในเหล็กและงาช้าง ท่านศึกษาวิชาเทพศาสตรา จนเข้าใจถึงการอัญเชิญบารมีพระพุทธคุณมาสถิตอยู่ในวัตถุมงคลได้ การบรรจุพลัง ท่านนำเทคนิคการเพ่งกสิณของหลวงพ่อเดิมมาประยุกต์ใช้ ทำให้วัตถุมงคลของท่านมีพลังอำนาจในทางปราบปรามภูตผี และถอนคุณไสยได้อย่างเด็ดขาด มีเรื่องเล่าว่ามีดหมอของหลวงพ่อกวยนั้นดุมาก หากใครเอาไปเล่นไม่ถูกทาง อาจถึงขั้นเกิดเหตุอัศจรรย์ในบ้านได้เลย สรุปบทเรียนจากธุดงค์ ในช่วงเวลาแห่งการเป็นสมณะผู้แสวงหานี่เอง หลวงพ่อกวยได้สะสมทั้งวิชาคือความรู้ และวิมุตติคือความหลุดพ้น ท่านผ่านการทดสอบทั้งจากภัยธรรมชาติ ผีป่า และกิเลสอินทรีย์ จนจิตของท่านกล้าแกร่งเหมือนเหล็กกล้าที่ผ่านการตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างหนัก ท่านพร้อมแล้วจะกลับมาพัฒนาวัดบ้านแค และเป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยากในฐานะผู้วิเศษอย่างเต็มตัว
อภินิหารและวัดปฏิบัติ จิตตานุภาพแห่งผู้วิเศษ และเมตตาธรรมที่สัมผัสได้ เมื่อหลวงพ่อกวยเดินทางกลับมาพำนักที่วัดบ้านแคอย่างถาวร ท่านไม่ได้กลับมาในฐานะพระธรรมดา แต่กลับมาพร้อมกับฌานสมาบัติและวิชาอาคมที่สั่งสมมาจนเต็มเปี่ยม วัดปฏิบัติของท่านกลายเป็นที่เล่าขาน และอภินิหารที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ได้เปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นความศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นในหัวใจของชาวบ้านแคและคนทั่วเมืองสรรคบุรี รูปลักษณ์และวัดปฏิบัติ ตบะเดชะภายใต้ความสงบเงียบ หลวงพ่อกวยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ใครเห็นก็ต้องเกรงขาม ท่านเป็นพระที่พูดน้อยแต่ทำจริง คำพูดของท่านแต่ละคำมีความหมายและมักจะเป็นจริงเสมอ วาจาสิทธิ์ ในตาเสือ ลูกศิษย์รุ่นเก่ามักบอกว่า ดวงตาของท่านมีพลังอำนาจลึกลับ หากใครทำผิดมาแล้วสบตาท่าน จะรู้สึกเหมือนถูกอ่านใจจนทะลุปรุโปร่ง แต่ในขณะเดียวกัน หากใครมาด้วยความทุกข์ ดวงตาคู่นั้นจะเปี่ยมไปด้วยความเมตตาอย่างประหลาด สมถะและสันโดษ ท่านไม่ยินดียินร้ายในลาภยศตำแหน่ง ท่านมักจะแยกตัวไปนั่งสมาธิในป่าช้าหลังวัด ท่ามกลางกองฟอนเผาศพ เพราะท่านถือว่านั่นคือที่ที่สงบที่สุดในการพิจารณาสังขารและฝึกจิตขั้นสูง ความโดดเดี่ยวทำให้จิตของท่านมีกำลังมหาศาล ปรากฏการณ์กายทิพย์และการรู้วาระจิต เจโตปริยญาณ เรื่องที่สร้างความฮือฮาที่สุดจนเป็นตำนานคือ การแบ่งภาค หรือการปรากฏกายในหลายสถานที่พร้อมกัน มีหลักฐานจากบันทึกของวัดต่างจังหวัดว่า ในวันที่มีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ หลวงพ่อกวยได้เดินทางไปร่วมนั่งปรก และมีการลงชื่อในบัญชีวัดชัดเจน แต่ในวันและเวลาเดียวกันนั้นเอง กรรมการวัดบ้านแขกลับยืนยันว่า หลวงพ่อกวยไม่ได้ไปไหน ท่านยังคงนั่งฉันเพลและสนทนากับญาติโยมอยู่ที่วัดบ้านแคตลอดเวลา นอกจากนี้ท่านยังรู้ล่วงหน้าถึงเหตุการณ์ต่างๆเสมอ หากใครจะมาลองดีกับท่าน ท่านจะสั่งให้ศิษย์วัดปิดประตูวัดรอ หรือจัดเตรียมของบางอย่างไว้รับมือล่วงหน้า ใครที่แอบไปทำผิดศีลมา แล้วมากราบท่าน ท่านจะทักขึ้นทันที โดยที่เจ้าตัวยังไม่ได้เอ่ยปาก จนศิษย์ทั้งหลายต่างเกรงกลัวไม่กล้าทำความผิดแม้ในที่ลับ
หมอยาเทวดา น้ำมนต์พลิกชีวิต และแก้คุณไสย ในยุคที่การแพทย์ยังเข้าไม่ถึง หลวงพ่อกวยคือที่พึ่งสุดท้ายของชาวบ้าน ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านสมุนไพร บวกกับพลังจิตชั้นสูง การรักษาคนบ้าและคนถูกคุณไสย มีเรื่องเล่าว่าคนที่ถูกของหรือสติฟั่นเฟือนถูกมัดตัวมาหาท่าน หลวงพ่อเพียงแค่ตั้งจิตบริกรรมคาถา แล้วรดน้ำมนต์ใส่พรัวเดียว คนเหล่านั้นจะสงบลงทันที บางรายถึงกับอาเจียนออกมาเป็นเศษตะปูหรือด้ายดิบ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงอำนาจแห่งวิชาถอนที่ท่านศึกษามา น้ำมนต์จินดามณี น้ำมนต์ของท่านไม่ได้ใช้แค่รักษาโรค แต่ยังใช้ในทางเมตตาค้าขาย ศิษย์ที่นำน้ำมนต์ไปประพรมหน้าร้าน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขายดีจนหยิบไม่ทัน มนต์มหาการกำราบทรชน กำแพงแก้ว7ชั้น ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านไม่ได้มีไว้เพื่อโชว์อิทธิฤทธิ์แต่มีไว้เพื่อคุ้มครองคนดีและสั่งสอนคนชั่ว เหตุการณ์เด่นคือตอนที่กลุ่มโจรใจบาป แอบมาขโมยวัวควายของชาวบ้านแข แล้วหวังจะอาศัยเขตวัดเป็นทางผ่านหลบหนี หลวงพ่อกวยท่านทราบด้วยญาณจึงเดินออกไปบริกรรมพระเวทกำแพงแก้ว7ชั้น อธิษฐานจิตครอบคลุมพื้นที่รอบวัด ปรากฏว่ากลุ่มโจรกลับมองเห็นทางข้างหน้าเป็นกำแพงสูงตระหง่าน หรือบางคนเห็นเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่กั้นขวางทำให้พวกเขาต้องเดินวนเวียนอยู่ที่เดิมจนถึงเช้า ชาวบ้านมาพบเข้า เห็นโจรนั่งหมดแรงอยู่ขอบรั้ววัด ก็จึงคุมตัวส่งตำรวจได้โดยละม่อม ความรักต่อสรรพสัตว์ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ภายใต้บารมีที่น่าเกรงขาม ท่านกลับเลี้ยงสัตว์ไว้นานาชิต ทั้งลิง สุนัข แมว และไก่ป่า ท่านมักจะเสกข้าวให้สัตว์เหล่านั้นกินทุกวัน จนสัตว์ที่ดุร้ายตามสัญชาตญาณกลับเชื่องอย่างไม่น่าเชื่อ มีเรื่องเล่าว่า สุนัขในวัดของท่านไม่เคยกัดแขกที่มาหา เพราะท่านสั่งมันไว้ด้วยจิต และพวกมันก็เชื่อฟังอย่างอัศจรรย์ มรดกทางศรัทธา วัตถุมงคลและเคล็ดวิชา ของข้าต้องดีที่สุด ในบรรดาพระเกจิอาจารย์ยุคหลังกึ่งพุทธกาล หลวงพ่อกวยถือเป็นผู้ที่พิถีพิถันในการสร้างวัตถุมงคลมากที่สุดท่านหนึ่ง ท่านไม่เคยทำแบบขอไปที หรือทำเพื่อการพาณิชย์ แต่ท่านทำเพื่อเป็นอาวุธทางจิตให้ลูกศิษย์ไว้ป้องกันตัวและทำมาหากิน โดยมวลสารทุกอย่างต้องถูกต้องตามตำรา และพลังจิตที่อัดประจุลงไปต้องเต็มเปี่ยม ชนิดที่เรียกว่าพระไม่มีวันเสื่อม พระสมเด็จปรกโพธิ์9ใบ ยอดแห่งความร่มเย็นและเมตตา พระสมเด็จปรกโพธิ์9ใบหลังแม่พระธรณี ถือเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของหลวงพ่อกวย ท่านตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อสื่อถึงการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และมีอำนาจเหนือหมู่มารทั้งปวง
มวลสารศักดิ์สิทธิ์ ท่านใช้ผงวิเศษ 5 ประการที่ท่านลบอักขระเองกับมือ ได้แก่ ผงปฐมัง เด่นทางคงกระพัน ผงอิทะเจ เด่นทางเมตตามหานิยม ผงมหาราช เด่นทางอำนาจบารมี ผงตรีนิสิงเห ป้องกันคุณไสย และผงพุทธคุณ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของทรายเสกและเส้นเกษาของท่านเอง ในสำคัญของเลข 9 เลข 9 หมายถึงความเป็นที่สุด และใบโพธิ์ที่แผ่กิ่งก้าน สื่อถึงการมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ใครที่ห้อยพระปรกโพของหลวงพ่อกวย มักจะพบกับความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีคนเมตตาเอ็นดูเสมือนอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ที่แดดส่องไม่ถึง การสักยันต์เลือดหยดเดียวก็ไม่ได้เห็น ในยุคที่เมืองสรรคบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเต็มไปด้วยเสือร้ายและนักเลงหัวไม้ หลวงพ่อกวยคือที่พึ่งสำคัญของชาวบ้านในการสักยันต์เพื่อป้องกันตัว ยันหนุมานคลุกฝุ่นเป็นยันเอกของท่าน ใครที่สักไปแล้วเมื่อถึงเวลาคับขัน หรือถูกรุมทำร้าย พลังของยันจะทำให้ผู้นั้นมีกำลังมหาศาล อึด ทน และแคล้วคลาดอย่างน่าอัศจรรย์ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ท่านมักจะสักหรือเขียนยันนี้เพื่อเสริมดวงชะตา ท่านบอกว่ายันนี้คือกำแพงแก้วที่ใครก็ทำลายไม่ได้ พิธีกรรมที่เข้มงวด การสักของหลวงพ่อกวยไม่ใช่แค่เอาหมึกจิ้มลงบนผิวหนัง แต่ท่านจะบริกรรมคาถาเรียกสูตรยันทุกตัวให้มีชีวิต ศิษย์ที่สักไปแล้วหากรักษาศีลได้ตามที่ท่านสั่ง คือห้ามผิดลูกเมียเขา ห้ามด่าบุพการี จะมีพุทธคุณเข้มขลังถึงขั้นปืนยิงไม่ออก มีดฟันไม่เข้า รูปถ่ายหลังยันครู รูปของข้าไม่ต้องเสกก็ขลัง นี่คือคำประกาศิตที่หลวงพ่อกวยเคยบอกศิษย์ไว้ ท่านมีความเชื่อเรื่องกระแสจิตข้ามมิติ ท่านอธิษฐานจิตไว้ว่า ใครที่มีรูปถ่ายของท่าน ไม่ว่าจะแท้หรือก๊อปปี้ หากมีความศรัทธาจริง ท่านจะไปคุ้มครองถึงที่ ประสบการณ์เฉียดตาย มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับทหารและตำรวจที่พกรูปถ่ายใบเล็กๆของท่านติดตัว แล้วรอดพ้นจากระเบิดหรือกระสุนปืนในสมรภูมิได้อย่างปาฏิหาริย์ ยันค่ายกลหรือยันครู หลังรูปถ่ายส่วนใหญ่มักจะเป็นยันที่ท่านผูกขึ้นเอง ซึ่งรวบรวมพระพุทธคุณไว้ครบทุกด้าน ทั้งกันไฟ กันโจร และเรียกทรัพย์ เคล็ดลับการเสก นั่งปรกจนกุฏิสั่น ลูกศิษย์ใกล้ชิดเล่าว่า เวลาหลวงพ่อกวยปลุกเสกวัตถุมงคล ท่านจะทำในยามดึกสงัด ท่านจะนั่งสมาธิจนจิตรวมเป็นหนึ่ง บางครั้งถึงกับมีเสียงดังสั่นสะเทือนในกุฏิ หรือมีแสงรัศมีสว่างออกมา ท่านบอกว่าการจะเสกของให้ขลังต้องเอาชีวิตเข้าแลก ท่านจึงไม่เคยปล่อยวัตถุมงคลที่พลังยังไม่เต็มเปี่ยมออกจากวัดเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ปลายทางแห่งสมณะ อมตะวาจาและความสำเร็จที่ยั่งยืน ในช่วงปีสุดท้ายของชีวิต หลวงพ่อกวยชุตินฺธโร ท่านตรากจำอย่างหนักในการสร้างสรรค์ถาวรวัตถุ และพัฒนาวัดโฆสิตารามให้รุ่งเรือง แม้ร่างกายของท่านจะทรุดโทรมลงตามกาลเวลา แต่จิตตานุภาพของท่านกลับยิ่งแกร่งกล้า และมีเมตตาต่อศิษย์อย่างไม่มีประมาณ บารมีชุตินฺธโรพึ่งได้ตลอดกาล เรื่องราวของหลวงพ่อกวยชุตินฺธโรไม่ใช่เรื่องของตำนานที่จบลงในหน้ากระดาษ แต่เป็นเรื่องราวของความรักที่พ่อมีต่อลูก ท่านคือพระที่ไม่ได้สอนให้คนหนีโลกเพียงอย่างเดียว แต่สอนให้รู้วิธีอยู่กับโลกอย่างผู้ชนะ ผ่านความขยัน การมีที่พึ่งทางใจ และการรักษาคุณธรรม วัตถุมงคลของท่านทุกชิ้น คำสอนของท่านทุกบท คือเครื่องมือที่ช่วยให้ลูกศิษย์มีกำลังใจในการลุกขึ้นสู้กับโชคชะตา หากวันนี้คุณรู้สึกท้อแท้ หรือมองไม่เห็นทางออก ลองตั้งจิตให้มั่น ระลึกถึงภาพของท่าน แล้วกล่าวคำว่า หลวงพ่อกวยช่วยลูกด้วย ด้วยความศรัทธาที่บริสุทธิ์ แล้วคุณจะพบว่าปาฏิหาริย์นั้นมีจริงและอยู่ใกล้ตัวเพียงนิดเดียว
ปลายทางแห่งสมณะ อมตะวาจาและความสำเร็จที่ยั่งยืน ในช่วงปีสุดท้ายของชีวิต หลวงพ่อกวยชุตินฺธโร ท่านตรากตรำอย่างหนักในการสร้างสรรค์ถาวรวัตถุ และพัฒนาวัดโฆสิตารามให้รุ่งเรือง แม้ร่างกายของท่านจะทรุดโทรมลงตามกาลเวลา แต่จิตตานุภาพของท่านกลับยิ่งแกร่งกล้าและมีเมตตาต่อศิษย์อย่างไม่มีประมาณ การละสังขารพญาราชสีห์วางร่างสู่ความเป็นอมตะ เมื่อเข้าสู่ปีพ.ศ. 2522 ร่างกายของหลวงพ่อเริ่มแสดงอาการเจ็บป่วยอย่างหนัก จากการที่ท่านไม่เคยหยุดพัก และใช้พลังจิตอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยเหลือผู้คน ท่านทราบวันมรณภาพของตนเองล่วงหน้า และได้สั่งเสียเรื่องการจัดการวัด รวมถึงกำชับศิษย์เรื่องการปฏิบัติตน ในวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2522 เวลาประมาณ 2 นาฬิกา หลวงพ่อกวยได้ละสังขารอย่างสงบ ทิ้งไว้เพียงสรีระที่ไม่เน่าเปื่อย ซึ่งปัจจุบันยังคงประดิษฐานอยู่ในโลงแก้วณวัดโฆสิตาราม เพื่อให้ลูกศิษย์ได้มากราบไหว้ สิ่งที่อัศจรรย์คือ แม้ท่านจะจากไปนานเพียงใด แต่จำนวนศิษย์ที่เดินทางมาหาท่านกลับเพิ่มขึ้นทุกปี ราวกับว่าท่านยังคงนั่งอยู่ในกุฏิคอยรับแขกและประพรมน้ำมนต์ให้ทุกคนอยู่เสมอ อมตะวาจา พรที่สั่นสะเทือนถึงสวรรค์ หลวงพ่อกวยท่านขึ้นชื่อเรื่องการรักลูกศิษย์ ท่านเคยประกาศสิทธิ์ไว้ว่า ใครที่นับถือข้าเป็นลูกศิษย์ข้า ข้าไม่ทิ้ง และท่านได้ทิ้งมรดกชิ้นสำคัญที่สุดที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ นั่นคือพรอมตะวาจาที่ศิษย์ทุกคนท่องจำจนขึ้นใจ ขอศิษย์ทั้งหลาย จงอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร พรข้อนี้ไม่ใช่เพียงคำอวยพรดัดดาษแต่เป็นคำสัจจะของพระผู้ทรงอภิญญา อย่าอด หมายถึงจะไปอยู่ที่ไหนก็จะมีกิน มีใช้ ไม่ขาดแคลนปัจจัยสี่ อย่ายาก หมายถึงมีความอิ่มเอมใจ ไม่ต้องกระวนกระวายโหยหาในสิ่งที่เกินตัว อย่ายาก หมายถึงทำการสิ่งใดก็ราบรื่น ไม่มีอุปสรรคมาขัดขวางให้ยากลำบาก อย่าจน หมายถึงการมีทรัพย์สมบัติพอคูณและมั่นคง เคล็ดลับความสำเร็จ บูชาอย่างไรให้พลิกชีวิต ทำไมบางคนห้อยพระหลวงพ่อกวยแล้วรวย แต่บางคนยังนิ่ง เคล็ดลับที่ศิษย์สายตรงยึดถือมีอยู่3ประการ กตัญญูเป็นที่ตั้ง หลวงพ่อสอนเสมอว่า พ่อแม่คือพระอรหันต์ในบ้าน ใครที่ดูแลบุพการีดี หลวงพ่อจะสงเคราะห์ให้สำเร็จเร็วกว่าคนอื่น ถือสัจจะ หากบนบานหรือสัญญาอะไรไว้กับท่านต้องทำตามนั้น และที่สำคัญคือต้องเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต การสื่อจิตด้วยคาถา การสวดคาถาจินดามณี หรือคาถาบูชาหลวงพ่อกวยเป็นประจำ จะเป็นการปรับจูนคลื่นพลังงานระหว่างเรากับท่าน เมื่อจิตถึงท่าน ท่านก็มาถึงเรา สรุปจบ บารมีชุตินธโรพึ่งได้ตลอดกาล เรื่องราวของหลวงพ่อกวยชุตินธโรไม่ใช่เรื่องของตำนานที่จบลงในหน้ากระดาษ แต่เป็นเรื่องราวของความรักที่พ่อมีต่อลูก ท่านคือพระที่ไม่ได้สอนให้คนหนีโลกเพียงอย่างเดียว แต่สอนให้คนรู้วิธีอยู่กับโลกอย่างผู้ชนะ ผ่านความขยัน การมีที่พึ่งทางใจ และการรักษาคุณธรรม วัตถุมงคลของท่านทุกชิ้น คำสอนของท่านทุกบท คือเครื่องมือที่ช่วยให้ลูกศิษย์มีกำลังใจในการลุกขึ้นสู้กับโชคชะตา หากวันนี้คุณรู้สึกท้อแท้ หรือมองไม่เห็นทางออก ลองตั้งจิตให้มั่น ระลึกถึงภาพของท่าน แล้วกล่าวคำว่า หลวงพ่อกวยช่วยลูกด้วย ด้วยความศรัทธาที่บริสุทธิ์ แล้วคุณจะพบว่า ปาฏิหาริย์นั้นมีจริงและอยู่ใกล้ตัวเพียงนิดเดียว
ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่น่าสนใจต่อไป สวัสดีครับ